วันนี้มาพามาเที่ยวหอโหวดครับห้องพระ เป็นจุดที่สูงสุดที่สุดของร้อยเอ็ดครับผม ของร้อยเอ็ดเฮาชั้นที่สามสิบห้าครับผม เป็นจุดที่สูงสุดที่สุดเป็นห้องพระ มีโอกาสก็มาเที่ยวกันครับที่ร้อยเอ็ดของเฮาครับผมมีโอกาสมาเที่ยวที่ร้อยเอ็ด วันนี้พาเที่ยวร้อยเอ็ดครับเป็นสถานที่ที่ สวยงามและศักดิ์สิทธิ์มากครับผมเหมือนกับอยู่บนสวรรค์เลยครับผม มาถึงจุดนี้ชั้นที่สามสิบห้าครับสูงสุดที่สุดครับผม ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับหอโบสถ์ครับผมนะเป็นหอโบสถ์ครับผมหอโบสถ์ ชั้นที่สูงสุดที่สุดครับเปรียบเสมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับผม ใครได้มาอยู่ ครับผม ชั้นที่สูงสุดที่สุดครับก็ เหมือนกับอยู่บนสวรรค์เลยครับผม ชีวิตประจำวันครับผมพาเที่ยววันนี้ครับผมนะ พาเที่ยวร้อยเอ็ดครับผม นี่ก็ลิฟต์สำหรับคนพิการนะครับเนาะ <laughs> ลิฟต์ทางให้ลิฟต์ขึ้นของสำหรับคนที่พิการผู้เป็นแข้งขาบ่ดีผู้เป็นสูงอายุครับผม เอออยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับ สวยงามมากครับซ้ำอยู่บนสวรรค์ครับผมมาขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้ว สาธุสาธุสาธุ